สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจบ้านลูกหมา BM ประจำจังหวัดอุบลราชธานีนะครับผมร้านเราตั้งอยู่บริเวณบิ๊กซีจังหวัดอุบลนะครับ ฝั่งตรงข้ามร้านนะครับจะเป็นห้างทองทองเอกนะครับ ทางออก ไปสู่แมคโครอุบลนะครับทางนี้นะครับ ผมใครมาไม่ถูกนะครับอันนี้รีวิวให้ดูนะครับ ส่วนหน้าร้านนะครับนี่นะครับ นี่คือหน้าร้านของเรานะครับบ้านลูกหมา BM Pet Shop นะครับอุบลนะครับวันนี้เรามารีวิวน้องหมาให้ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆดูกันนะครับผม นะครับ ตัวนี้นะครับ จะเป็นพันธุ์ไซบีเรียนฮัสกี้นะครับ ตัวนี้ครับผมคอกนี้เหลือตัวหนึ่งนะครับ สวยน่ารักนะครับสมบูรณ์แข็งแรงครับพันธุ์แท้ 100% นะครับตัวนี้ก็จะขนไม่ยาวมากครับสำหรับคนที่ไม่ชอบขนยาวมากตัวนี้ผ่านเลยนะครับ ครับผมต่อไปคอกนี้นะฮะคอกนี้จะมีอยู่2สายพันธุ์นะครับ3เลยนะครับจะมีชิสุครับชิสุจะเป็นตัวนี้นะฮะ ตัวนี้แล้วก็ ตัวนี้นะครับผมชิสุสวยๆเลยนะครับชิสุนี้โตขึ้นมาจะมัดจุกผูกโบนะครับขนยาวมากครับ นะฮะเดี๋ยวโตขึ้นมาเป็นแบบไหนเดี๋ยวผมเอารูปให้ดูนะฮะ ส่วน2ตัวนี้ครับขนฟูขนฟ่องนี่เลยเป็นพันธุ์ปอมนะฮะแต่ว่ามีเลือดสปิตนิดหน่อยฮะประมาณ 20% ตัวนี้น่ารักขนฟูฟ่องครับโตขึ้นมาสวยเหมือนปอมทุกอย่างครับเพียงแต่ว่าเขาอาจจะสูงกว่าปอมนิดหน่อยนะฮะ อันนี้น่าเลี้ยงเลยครับ รับรองไม่ถึงเข่าแน่นอนนะครับความสูงครับผม นะฮะส่วนปอมแท้จะเป็นตัวนี้นะฮะ ปอมเหลืออยู่ตัวเดียวนะครับปอมแท้นะครับผมสวยมากครับแต่ว่าตัวนี้ตาน้องจะมีปัญหานะฮะ ทางด้านขวาของน้องนะฮะจะมีปัญหานะครับผม ครับ ครับแต่ไม่มี ครับแต่มันแท้นะครับแท้ แน่นอน 100% สวยด้วยนะครับสนใจก็ส่งรูปทัก inbox มาได้เลยนะครับว่าชอบน้องหมาตัวใหม่ตัวไหนนะครับผมมาคอกนี้นะครับก็จะเป็นไซบีเรียนฮัสกี้เหมือนกันนะครับแต่ว่าตัวนี้จะเป็น woolly coat woolly coat คืออะไร woolly coat ก็คือขนจะยาวครับผม ขนจะยาวนะฮะ คอกนี้คือโตขึ้นมาคือขนจะฟูฟ่องเลยนะฮะที่เราเห็นกันสวยๆขนเหมือนหมีเลยนี่นะครับ ชุดนี้รับรองไม่ผิดหวังเลยนะครับมีทั้งผู้ทั้งเมียไหมครับตัวนี้ มีทั้งตัวผู้ตัวเมียนะครับสนใจก็ แคปรูปภาพแล้วก็ทัก inbox ได้เลยนะครับผม ครับสมมติเนี่ยนะฮะสำหรับคนที่ชอบหมาเฝ้าบ้านนะครับอันนี้เรานำเสนอเลยนะครับเป็นพันธุ์พิทบูนะครับพิทบูครับเฝ้าบ้านบึกบึนแข็งแรงนะครับกล้ามใหญ่ตัวนี้เลยครับ พิทบูนะครับพิทบูบูลลี่นะครับผมตัวนี้ก็จะไม่ใช่สายกัดนะครับจะเป็นสายโชว์นะครับผม ครับตัวนี้สวยนะฮะมี ทั้งผู้ทั้งเมียมี2คอกนะครับตัวนี้ มีแล้ว4ตัวนะฮะด้านในเราก็ยังมีอีกนะครับ ด้านในก็มีอีก1 2 3 4 5ตัวนะครับ สีนี้ก็สวยนะครับ สวยนะครับเห็นไหมฮะ น่ารักทุกตัวครับ พันธุ์แท้แน่นอนนะครับผมไม่ต้องห่วงครับ
สวยมาก
นี่พวกนี้นะฮะสินสอดราคาไม่แรงนะครับ สนใจทัก inbox ได้เลยแต่ละตัวฮะ เนี่ยหมามาใหม่ๆเลยนะครับ น้องหมามาใหม่ ๆเลยนะครับร้านเราเปิดมาแล้วกว่า 20 ปีนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับว่า ซื้อกับเราแล้วจะไม่ได้น้องหมาได้น้องหมา 100%นะครับผมเรามีขนส่งเอกชนส่งถึงหน้าบ้านทุกท่านเลยนะครับ นะฮะตัวนี้จะเป็นพันธุ์ อะไรนะแจ็ครัสเซลเทอเรียครับตัวนี้ หายไปประมาณ 10 ปีแล้วครับ ก็เพิ่งได้มาเหมือนกันครับคอกนี้ นะฮะ หมาพันธุ์นี้ เคยแสดงหนังนะครับ เรื่อง The Mask นะครับหน้ากากเทวดาถ้าใครเคยได้ดูเมื่อสมัยก่อนนะฮะ ตัวนี้เลยนะครับผม นิสัยจะ alert alert ครับ นี่หมาจะเข้า3 เดือนแล้วนะครับ จะหมดโตแล้วครับที่เราเห็นนี่ไม่โตนะฮะไม่ถึงเข่านะครับ ครึ่งเข่าเองนะครับ โตจะโตเต็มที่แล้วนะครับผม ครับวันนี้จะกระโดดเก่งฮะ กระโดดเก่งขี้อ้อนขี้เล่นนะฮะ alert มากพันธุ์นี้ฮะไม่ต้องห่วง หาชอบตัวนี้หายากมาก10 ปีแล้วนะครับราคาเบาๆนะครับไซบีเรียนนะฮะเห็นไหมฮะชอบครับกระโดดกระโดดกระโดดอย่างนี้ใส่เขาเลยนะครับ ตัวเตี้ยๆแต่กระโดดได้สูงนะครับ ตัวนี้ก็เป็นไซบีเรียน woolly coat เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็สวยมากครับ สวยมากเลย อันนี้สีดำออกเทานะฮะดำดำเทาๆ แล้วก็มีสี copper นะฮะ ชอบตัวไหนแบบไหนอุ้มอุ้มให้ดูหน้าหน่อยครับผม
ตัวนี้เป็นตัวผู้นะคะ เป็นลูก
อันนี้เป็นตัวผู้นะครับ
กลมมาก
สวยครับ สวยมากเลย
ตัวนี้เป็น
แข็งแรงนะครับ ทุกตัวทำวัคซีนแล้วนะครับ ฉีดวัคซีนให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะฮะ
อันนี้ตาฟ้า